ละครสั้นเรื่องเมื่อเปิดเทอมวันแรกแล้วเจอเพื่อนใหม่นิสัยไม่ดี เรื่องราวจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยจ้า เฮ้ย วันนี้เปิดเทอมวันแรก ฉันก็ตื่นสายซะด้วยนี่ ฉันต้องรีบไปโรงเรียนแล้วแหละ เดี๋ยวจะไม่ทัน เฮ้ย วันนี้เนี่ยรถติดไหมเนี่ย เฮ้ย ถ้าไม่ติดก็คงดีแหละ เออ งั้นฉันขับรถไปโรงเรียนดีกว่า เฮ้ย จะว่าไปแล้วนี่ จะมีเพื่อนใหม่ไหมนะ วันนี้เออดีนะ วันนี้รถไม่ติด แต่วันนี้เราจะเจอเพื่อนใหม่ไหมนะ แต่ตอนนี้เอ้ย ขอเข้าในโรงเรียนก่อนละกันผอ.ขออนุญาตค่ะ สวัสดีค่ะผอ.เธอเข้าไป เธอก็มาหวัดดีฉัน ถ้างั้นเธอไม่ต้องหวัดดีเลยก็ได้ อ๋อ ได้ค่ะผอ.ไม่ใช่แบบนั้นนะ อ้าวแล้วฉันจะเข้าจอดไงเนี่ย รถฉันยิ่งใหญ่ซะด้วยสิ โอเค งั้นฉันมาทางนี้ก็ได้ นี่เนี่ย ยากชะมัดเลย การเข้าการออกเนี่ย เฮ้ย รีบเข้าห้องดีกว่า เดี๋ยวไม่ทันการ เอ้ย รีบวิ่งเข้าห้องดีกว่า โอ้โห จะว่าไปแล้วนี่ ขนาดเราเรียนม.5 เองนะเนี่ย โห กว่าจะไปม.6 อ้าว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมฉันไม่เคยเห็นหน้านักเรียนคนนั้นเลย เธอ สวัสดีจ้า อ๋อ สวัสดีจ้า เธอชื่ออะไรหรอ อ๋อ เราชื่อฟูจิน่ะ แล้วเธอล่ะชื่ออะไร เราชื่อโฟกัสนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะฟูจิ ได้จ้ะ ฉันก็ยินดีที่ได้รู้จักเธอเหมือนกันนะโฟกัส จ้ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปนั่งเรียนแล้วนะ จ้าจ้า โถ วิชาภาษาเกาหลี โอ้ ตัวหนังสืออ่านว่าอะไรมานั่นน่ะ อ่านไม่ค่อยจะออกเลย ไป เรียนภาษาเกาหลี แต่ฉันเป็นคนไทย ฉันจะรู้เรื่องเหรอเนี่ย โอ้โห ณ เวลาพักเที่ยง เฮ้ย ตอนนี้ก็พักเที่ยงแล้ว ไปชวนเพื่อนไปกินข้าวดีกว่า ไปกันเถอะโอลิ ไปกินข้าวกัน ได้ได้ได้ ไปไปโนริ เราไปกินข้าวเถอะ ได้เลยจ้า วันนี้จะกินอะไรดีอ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เออ นี่ฟูจิ เธอเป็นนักเรียนใหม่อ่ะ เธอน่าจะไม่รู้ว่าโรงอาหาร เอ้ย ร้านอาหารเราไปทางไหนนะ งั้นตามพวกฉันมานะ ได้เลยจ้า ขอบใจมากเลยนะ จ้าจ้าไม่เป็นไร นี่เธอ ไหนๆเราก็กินข้าวเสร็จแล้วอ่ะ งั้นเราไปเที่ยวที่ร้านเกมปะ ฮะ เธอจะไปได้ไงไม่ได้นะ ถ้าครูรู้ครูก็ทำโทษพวกฉันสิ แล้วอีกอย่างถ้าพ่อแม่รู้ พ่อแม่ท่านก็จะเสียใจแย่นะสิ แล้วว่าเธอจะไปยังไงหรอ อ๋อ ฉันก็ว่าจะโดดเรียนไปไงล่ะ จะไปยังไงล่ะ เฮ้ยนี่จะบ้าเหรอเธอ จะมาโดดเรียนแบบนี้ได้ไงอะ ทำไมอะ มันก็ไม่เป็นไรหรอก ตกลงเธอจะไปไหมสรุป ตกลงพวกเธอจะไปไหมเนี่ยสรุปหึ ไม่อะ ฉันไม่ไป ฉันก็ไม่ไปจ้า ส่วนฉันก็ได้ ฉันก็ไม่ไปเหมือนกันหรอกเธอ เธอไปคนเดียวเถอะ ก็ได้ก็ได้ สนุกจะตายนี่เธอไม่ไปหรอ เออ ไปเถอะไปเถอะ ฉันไม่ไปหรอก เฮ้ย เพื่อนใหม่คนนี้นี่ทำไมนิสัยแย่จัง จริง ฉันก็ว่างั้นแหละ จริงปะ ทำไมจู่ๆ เป็นเด็กมาเรียนวันแรกเนี่ยมาชวนเราไปเล่นเกมเฉยเลย เออ จริงๆ ฉันว่านะ สงสัยเนี่ยมีน่าล่ะเนาะที่ได้โดนย้ายมาที่โรงเรียนเนี้ย ฉันว่าน่าจะโดนย้ายมาเพราะสิ่งนี้แหละ ดูดิ กล้าได้ไงอะหลบโรงเรียนไปเล่นเกม ไปไปเรา อีกไม่หน่อยก็ถึงเวลาเรียนแล้ว เวลาพักกลางวันก็แค่1 ชั่วโมง ไปไป ไปเข้าห้องเถอะ โอเคนะคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะทุกคน ข้อคิดจากท่านผู้กำกับพูดมาเลยค่ะ สำหรับข้อคิดในละครสั้นเรื่องนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่านักเรียนหรือว่าน้องๆทุกคนเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เป็นแฟนคลับผมนะครับ ก็ถ้าเกิดคุณมีเพื่อนแบบนี้ คุณก็อย่าไปกับเขา แล้วก็ ถ้าเกิดมีเพื่อนที่ชวนเราโดดเรียนเราก็อย่าไปโดด เพราะถ้าพ่อแม่เรารู้พ่อแม่เราก็ต้องเสียใจ ใช่ไหมล่ะ แฟนคลับ จริงมา วันนี้ก็ขอตัวลาไปเท่านี้นะ พี่แมวก็ไปแค่นี้แหละ บาย